ผมวืดวืด
ดังเบอร์นี้ I O I Dream Girls
อืม
ไม่มีข้อมูลสำหรับวงนี้เลย
แบงค์
ทั้งคู่ด้วย
<laughs>
มันทิ้งไว้ไม่ได้ใช่ป่ะ
ชื่อศิลปินนี่ไม่รู้จะรู้จักไหมเนี่ย
กล้องอะเข้ามา react กันมา วงนี้ต้องการคนมาบิว มาแทรกๆเอาก็ได้ปะไป
อือหือ ให้คนอื่นได้ยินด้วย ไม่ใช่วงที่มันไปถ่ายทะเลเหรอ
ไอ อะไรวะ
วงเนี้ย
อันนั้นมัน เอ โอเอ
อ้าว
นี่ ไอ โอ ไอ
เอ๊ะ วงใหม่เหรอ
มาปนกันมั่วหมด
วงใหม่ไหมอะวงเนี้ย ไม่รู้จักเลยนะเนี่ย
ใช่ใช่น้องหลิวบอกว่าวงใหม่
ไม่
มีใครที่จะนำเสนอไหม
ไม่มีไม่รู้ไม่
ไม่มีด้วยไม่รู้จัก
รู้จัก somi คนเดียว
รู้จัก
อ้าววง Cheer Up อะไรนั่นดิถ้างั้นนะปะ
นั่นมัน Twice
<laughs> โอ้โหกูมั่วอะไรเบอร์นี้
อุ้ยคนเยอะจัง
ทวายเขาเป็นชุดแบบเบสบอล อันนี้เป็นชุดแบบ
เทนนิส
เออ
เออ สนามเทนนิส คนไหนน่ารักเนาะ
เชื่ออยากกินมาม่าเลยว่ะ
มองไม่ทัน
กินอีกแล้ว
มองทันได้ไงวะ
กินอีกแล้ว
อ่า มีคนเต้นบัลเล่ต์กับคนเต้นอันนี้ อ๋อ รู้แล้วจำหน้าคนเมื่อกี้ได้หลิวมันบอกอยู่
โอ
ใช่ ใช่ไอ้พวกที่ไปแข่งรายการผู้หญิงเยอะๆนั่นปะ
้
ใช่ใช่ใช่
เออเออ
อ๋อ เฮ้ยน่ารัก
เออ คนนี้น่ารัก somi ไง เด็ก เจ วาย พี
เฮ้ย เมื่อกี้ก็น่ารักว่ะ อ่า กูนึกถึง Into the New World ไปอีก <laughs> กูเอียน เอ็ม วี สีแบบนี้แล้ว
ยังไงอะเขาก็ต้อง debut ลุคน่ารักน่ารักสิใช่ไหม
โอ้ wrong นม
เมื่อกี้ somi เหรอ
อืมอืม
มีแรปมีแรป
น้องคนนี้ที่ร้องเพลงของ ซี แอล นี่หว่า ใช่ไหมวะ เคยเจอในทวิตเตอร์นิดนึง <laughs> ถามเพลงตอบเอง อ่าเป็นนักฟันดาบ นี่ต้องเป็นพนักงานขายของแน่นอน
เนี่ย
บัลเล่ไงเนี่ย นี่เล่นเลบบินเหรอ นี่เรียกกีฬาอะไรวะ
ยิม
ย่อได้นะ
อ่า จะไปเต้นบนบนบันไดเหมือนซอยอนเอ้ยไม่ใช่ซอยอน
เมื่อกี้มันชื่อเพลงอะไรนะ
โยยอน
ฮาโยฮาโย Dream Girl
Dream Girls
เฮ้ยหุ่นคนนี้โคตร
ความฝันชะนี
หุ่นคนนี้โคตรดีเลยอ่ะ
ก็นี่ไง อยากเป็น
อยากเป็นคนทำเค้ก
เออ
อยากเป็นนักวิ่ง อยากเป็นนักฟันดาบ อีนี่เป็นอะไรเนี่ย
นี่อยากทำงานเซเว่นเหรอ
เออพนักไม่ร้านมันเองไม่มีลูกจ้าง
โอ
นักเทนนิส
้ เป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัว
เมื่อกี้ตีไม่ข้ามเน็ตนะ
<laughs>
อ่าฮาโยครับ
เออ แต่ว่า เอ็ม วี มีความ
เออคนปีนเขา
Into the World
โคตรถ้ามีเครื่องบินนะกูว่าใช่
เอ้ยเนื้อหาเพลงมันแนวๆนั้นไง หรือเปล่าวะ
เออว่ะ แปลแปลจากชื่อเพลงเลยนะเนี่ย
มีท่าแบบนี้ด้วย เอ้า ทำได้แล้ว
มอไซค์
โอ้โห
โอ้บิ๊กไบค์ก็มา
เต้นจนมืดแล้วเนี่ย
โอ้
ยัง
ยังไม่จบโอ้ยังอีกยัง
ให้เห็นความสำเร็จบ้างเออ
นะตีได้แล้วตีได้แล้ว
อ่าถูพื้นเสร็จแล้ว อะไรเนี่ย เต้นได้แล้วค่ะเย้ ฟันกับใครเนี่ยฟันคนเดียว
อือหือ
อ่านนักอ่านหนังสือว่ะ นี่วิ่งเสร็จยังเนี่ยอ๋อเป็น อะไรเนี่ย costume designer เน้นจังเลย
อืม
เน้นอยู่คนเดียว
น้องอายุเท่าไหร่เอง ทำไม
<laughs>
ถ่ายถ่ายไม่ save หรือตั้งใจวะ
แต่
ไม่ซีมั้งเห็นแค่นั้นเอง
พูดถึงน้อง
Dream Girl
ที่เดบิวต์ตอนนี้ ตัดภาพไปดิ girl gen ที่ debut ตอนนู้น
แบนหมด จะเป็นกระดานโตขึ้นอยู่แล้ว
<laughs>
กูว่าเป็นปกติของวงที่เป็น girl group ที่ debut นะเนื้อเพลงต้องเป็นแนวแบบเนี้ย
เฮ้ยแต่คาร่าไม่ได้ debut แบบนี้นะ
ไม่ได้ debut แบบนี้หรอ
เออโคตร dark
ทเวนตี้วัน ก็ไม่
นั่นสิ
คาร่าไม่อย่าง dark ตอนเดบิวต์
ตึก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 
ไม่แบบ ส่วนมากไง
พวกแบลแบลอ่ะ
เออส่วนมากเลยอะ
เออ อืม
คาร่า ทเวนตี้วัน ไม่นับอะเพราะว่าก่อนนู้นเลยอะ
แล้ว After School มีแบบนี้ไหม
ก็ไม่เบลอ่ะ
แชมพู
<laughs> ก็ไม่ได้เบลนะ
ไป
แต่ว่ามันฟุ้งๆเฉยๆ
ไปคัดซะไปคัด
เออคิดถึง After School เอาอีกแล้ว ชอบอะชอบวงขายาวๆไง อันเนี้ย อันเนี้ยก็เลยไม่ดึงดูดเลยว่าอืมนางอืม ชอบแบบขายาวๆหุ่นดีๆ แล้วผิวสีแทน
เมื่อกี้มันเมื่อกี้มันไม่หุ่นดีหรือไง
เฉยๆอะ
โอ้โห หุ่นดี
ชอบแบบยูริเงี้ย ยูริซอยอนซอซอของ เอ โอ เอ อ่ะ เออ เงี้ย
เออ
อย่างนี้เลย
<laughs> อืมนะ
ไม่ชอบขาวๆอ่ะ
อืม
ดูแล้วเผือก
ปิด
เออ